อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้จะพบรักกับคนเจ้าเนื้อคือราศี
ธนู ธนู มังกร ธนูไปธนูไป ไป ธนูไป
ราศีอะไร ราศี มิถุนครับ และ ราศี
ธนูนี่
ธนูครับ วันนี้สองราศีครับ
ราศีที่ในช่วงนี้จะพบรักกับคนเจ้าเนื้อได้แก่ราศีมิถุนและราศีธนูคือดาวพฤษฎีโคจรเล็งชะตา ตั้งแต่ประมาณกลางๆเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา จนถึงธันวานี้กับมกราหน้าเนี่ยประมาณปลายปีนี้เอาง่ายๆดาวพฤษฎีเนี่ยมันแปลว่าดาวอุดมสมบูรณ์ตอนนี้โคจรทับธนู เอาเบื้องต้นนะคนธนูจะอ้วน มีกินมีใช้สบายกายสบายใจน้ำหนักขึ้นเร็วอย่างนี้ดาวพฤษฎีที่อยู่ในธนูเนี่ยเล็งเรือนชะตาของชาวราศีมิถุน จะพบรักมันคือการเจอใคร ที่เรารักชอบรัก นะแต่จะครองรักหรือไม่ต้องใช้เวลานะ ผมหมายถึงว่าคำ ตอบข้อนี้ไม่ใช่แปลว่าบทสรุปที่ให้คุณไปตัดสินใจแต่งงานเลยให้ตัดสินใจเรียนรู้ดูกันไปสำหรับคนที่เพิ่งเจอตามเวลาที่ได้บอกกล่าวแปลว่าตั้งแต่ประมาณกรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงต้นปีสองพันหกสิบสี่ถ้าเจอใครมันเป็นไปตามดวงเมื่อเจอแล้วจงเรียนรู้กันอย่าง เปิดเผยตรงไปตรงมา เพราะคนที่ทะเลาะกันหลังจากใช้ชีวิตคู่เนี่ยคือคนที่ เอาหน้าตากับเซ็กเป็นหลัก ถูกใจเคมีตรงกันสุดท้ายไปไม่รอด คนจะเป็นคู่กันได้เข้าใจกันให้อภัย ยอมรับกันได้เนี่ยสำคัญสุดเวลานี้คนท้วมๆมีเนื้อมีหนังเข้ามาก็เรารู้สึกดี อ่ะก็ลองคบกันต่อใช่ไหมครับมันจะมีเกณฑ์อย่างนี้ให้คุณได้ชื่นในหัวใจด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้จะพบรัก กับคนเจ้าเนื้อได้แก่ชาวราศีมิถุนและราศีธนูฟันธงครับ